ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะนี่ จะถ่ายให้ดูอีกนะคะ เดี๋ยวเจอเห็ดแล้วก็มาเจอกันอีกทีนะเห็นไหม นู่นเป็นน้ำเห็นไหม น้ำ เดี๋ยวขึ้นไปหน่อยก็จะถ่ายให้ดูอีกนะนี่ จ้ะ
แม่จะพาเข้าป่าแม่
เห็นแม่น้ำมาเขานี่
ไม่กลัว
จ้ะ สูงชันมากค่ะ นี่
เยอะมาก
เดี๋ยวมาเจอกันอีกนะคะตอนเก็บเห็ดเจอเห็ดนะคะ จะคลิป ขาใหญ่ๆเอาอยู่นี่จ้ะ
โอ้ไอ้ดอกใหญ่ๆนะอะไรอะ
ใหญ่เลยนึกถึงไอ้ขานเลย
นี่จ้ะ
ใหญ่เกิน
จ้ะ โอ้โหดอกเขาค่ะ ขาก็ใหญ่ใหญ่ นี่จ้ะมันเป็นเห็ด จะให้ดูนะคะเนี่ย มันเป็นเห็ดไอ้นี่ค่ะขาลายเห็นไหมคะนี่นู่นจ้ะ โอ้ยนี่ นี่จ้า ค่ะดอกสวยใหญ่มากค่ะ นี่จ้ะ โอ้ยนี่ นี่เห็ดหนังแกะนะคะเนี่ย มันคล้ายๆหนังไก่นะคะแต่มันไม่มีบางข้างล่างค่ะ นี่เป็นเห็ดใหม่นะคะที่เอื้อยไม่เคยเก็บนี่จ้ะ เยอะจ้ะแต่นี้อันนี้นี่แล้วจ้ะอันนี้แต่นี้มันใช้ไม่ได้แล้วจ้ะมันเน่าเห็นไหมมันเถามันเถามันคล้ายๆเห็ดหนังไก่นั่นแหละจ้ะ มันเถาแล้ว ก็ดูดิเนี่ย มันเน่าหมดแล้วจ้ะดูน้ำ โอ้ยบรรยากาศนะ บรรยากาศสวยมากจ้ะ โอ้มาพี่เก็บไปก็ได้นะลำบากอะ พี่คิดว่าหนูจะทำคลิป โอ้เห็นไหมเห็ดหนังแกะนี่ค่ะเจอแล้วเจอแล้ว ได้แล้วได้แล้วนี่จ้ะ เห็นไหมมันเหมือนเห็ดหนังไก่ แต่มันไม่มีข้างล่างจ้ะ นี่ข้างล่าง พี่เก็บมาแล้วลืมปิดเปิดกล้องนี่จ้ะ นี่จ้ะ เป็นเห็ดใหม่ที่ไม่เคยเก็บนะคะนี้ กับเห็ดปีกนกเนี่ย แล้ว ได้เก็บแล้วจ้านี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อยู่ข้างล่างนะมีดนะ จ้ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะลงกันแล้วนะคะ เดินลงเขาแล้วจ้า ขึ้นไม่ไหวแล้ว ลงแล้วจ้ะ ว่าจะขึ้นกันอีกแต่ไม่ขึ้นแล้วนะจ๊ะเวลาก็จะหมดพี่ก็จะไปทำงานน้องตีเอาใส่ในถุงพี่แกดีไหม เมื่อกี้ลืมสวัสดีนะคะ มาสวัสดีจ้ะ เมื่อกี้ลืมสวัสดีก็สวัสดีซะเลยนะคะ
บรรยากาศยามแลงจ้ะตอนนี้เวลากี่โมง
ประมาณสักเดี๋ยวนะ จ้ะตอนนี้ก็เราก็จะมาเก็บหอยแมลงภู่กันนะคะ ที่น้องตีเขามาเก็บโอ้โหสาหร่าย นี่แหละที่ว่ามันกินได้อ่ะ
ได้เหรอ กินได้เหรอ
จ้ะ
โอ้โหสงสัยหนูไม่ได้เก็บเลยหนูไม่ได้
สวยมากๆเลยนะคะธรรมชาตินะ นู่นจ้ะบ้านน้องตี อยู่แถวนู้น นู่นจ้ะ บ้านเขานะคะนู่นหมู่บ้าน ไปเก็บก่อนน้ำขึ้นนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลืมสวัสดีนะ เดี๋ยว6 โมงแล้วอีก2 นาทีนะจ๊ะ แต่ก็ยังไม่มืดนะคะ โอ้โหสาหร่าย น่าเก็บไปตาก น่าเก็บไปตากทำ เต็มแล้วจ้ะสาหร่ายนี่ ตีเดินไปนู่น เดินดีๆเดี๋ยวลื่นนะ โอ้นี่หอยหอยหอยเห็นตัวหอยแล้ว หอยแมลงภู่ เต็มหมดเลยดู เต็มหาด เต็มหาดแล้วนะจ๊ะ ธรรมชาติสวยงามโอ้โห โอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้ ได้มาเห็นแล้วนะคะโอ้โห น้องตี
เดินไปกดไฟ
นี่ โอ้โห ตระกูลหอย
มาเก็บก่อน
ได้เห็นแต่น้องตีเก็บตอนนี้ได้เก็บเองแล้วจ้ะ
มาเก็บแถวนี้แหละ เอาไปแค่ชิมนะ
เอาไปแค่ชิมจ้ะ
ไปแค่ชิมจ้าน้ำทะเลนะคะ
นี่จ้ะ
เยอะเนาะ
สวยๆเยอะมากอ่ะ
ไม่เอาตัวที่มันมีอันนี้ติดสักทีมันดูน่าเกลียด
เนี่ยอันนี้
เอาตัวสวยๆมันเด้อ
จ้ะ
ตัวที่มันมีอันติดเราไม่เอา
จ้ะ
บ้านตีไม่มีอันนั้นมันไม่มีอันนี้ไหม อะไรนะกุ้ง
ไม่มีเลยนะ
อืม
กุ้งเหรอ
กุ้งอืม
ที่ว่าพี่ช้อนน่ะนะ
อือฮะ
อ้าว
หาไม่เป็น
หนูต้องลงไปช้อนค่ะ
มันไม่มีที่ช้อนด้วย
อ๋อเออ เดี๋ยวพี่เอามานะเที่ยวหน้า
ไม่เราไม่เคยเห็นมันมีนะ ตอนนะจ๊ะ
พี่ว่ามันมีแต่ว่าเราไม่รู้จัก
เราไม่รู้เนาะ
จ้ะ
ก็สิมีแหละ
จ้ะ แคลเซียมเยอะ
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคนะ
เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ เอาโต
เอาไปแค่พอกินนะคะ
โต เห็นแต่หนูเก็บใช่ไหม ไม่รู้จะกินเอง
ใช่ได้มาเก็บเองละ
พี่ถ่ายไหมนะพี่ถ่ายถ่ายไหมจะได้แบบ
พี่เห็นน้องตี พี่เห็นน้องตีเก็บโอ้ย
feel แบบ
มันฟิวขนาด
สวย โอ้ดูสิเนาะ
ดูดิมันเยอะขนาดนี้
ใหญ่ใหญ่ อย่าหัวซัก
ดงหอยทั้งนั้น โอ้
ใหญ่ใหญ่
ย มีแต่ดงหอยทั้งนั้นเลย
ไม่รู้จะเอาไหนดี
เนาะ
แถวบ้านพี่หอยอันนี้ก็เยอะหอยนางรม
จ้ะ
หนูอยากไปเลย
โอ้ยมันไม่ค่อยจะมีแล้วจ้ะน้องตีคนมันเก็บเยอะ
เนาะ เขาห้ามไหม
ไม่ห้ามจ้ะ
ไม่ห้าม
เขาให้เก็บแต่ขากแต่ว่าคนเราไปเก็บหอยมันโตไม่ทัน
อือฮึ
เห็นไหมที่พี่เอามาน่ะ
อืม
ไม่สวยแล้วน่ะ
แต่ที่จริงมัน
แต่ตัวสวยๆสวยกันนี้
อันนี้เขาก็ไม่ห้ามเก็บได้เลย
จ้ะ
เพราะเขาก็ไม่
แต่นอร์เวย์นี่เป็นดงเขาเลยนะ
เออ
ดงเห็ดเลย
ที่จริงมันก็มีทุกที่แหละหนูว่านะ
อือหือดูเห็ด โอ้ยเอ้ย
เห็ดที่ไหนล่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ขอโทษจะพูดผิด
เก็บ เห็ดก็ได้เห็ดแล้ว เก็บหอยก็ได้เห็ดแล้วทีนี้
เอาแล้วว่าตอนนั้นน้องตีอันนี้น้องพรแล้ว
เก็บหอยก็ได้เห็ด
ดอกไม้สวยมาก
เออ เห็นเห็ด
เขาจะบอกว่าเห็ดสวย
เออ
ดอกไม้เต็มสวย
ดอกไม้สวยมาก อืม ว้าว ดูสิตัวอะไรเนี่ย
อื้อหือ
นี่ดูสิเนี่ย เส้นเล็กอันนี้ปลากระพงที่
โอ้โหตระกูลหอย
ปลากระพง
อยู่ตรงนี้หมดเลย
ปลากระพง
คนพิโลกเขามาเก็บกินไหมล่ะ
ใครอ่ะ
พี่เขา
เออ มีแต่พี่นี่ละมั้ง
นะ เขาไม่มาเก็บเลยเหรอ
บอกเขาไม่เก็บ
เนาะ
พี่ก้อยแกก็ไม่เก็บ
คนไม่ใช่อยู่ทะเลนะ
เออแกสงสาร แกสงสาร แกว่าเก็บไปทำไมสงสาร
ของกินไม่เป็นไรเอาแค่เราเอาแค่พอ
เราแค่ไปกินอันนี้เราก็เก็บไปกินนะคะเราไม่เอาเยอะ
กิน ใช่
เราต้องลองชิมก่อนเนาะ
ใช่จ้ะ
ทำซีฟู้ดพี่น้อง
แม่เอาไปกินกับส้มตำนะคะ
แซ่บๆนั่นแหละ โห ทำซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก แล้วก็ทอดอันนี้เนาะทอด เห็ดผึ้งหวานเนาะ
จ้ะ
มา
ซุปแป้งทอด
เราจะได้อยู่กันสองสาวผู้บ่าวเขาจะไปเที่ยว
ผู้บ่าวจะไปเที่ยวกันนะคะ
เราก็จะหาเมนูกินค่ะ
อุ้ย ผู้บ่าวจะไปเที่ยวค้างหาผู้หญิงเรา พูดไป
ผู้บ่าวเขาจะไปเที่ยว
เขาจะไปทำงานกันนะคะ
เราก็จะ ถือโอกาส
คุณจรก็ติดไปกับเขาด้วย
<laughs>
คุณจร
โดนหิ้วปีก
โดนหิ้วปีกไปด้วยนะคะ
มันติดไปด้วย
เขาจะไปทำอะไรนะหลังคาเหรอ
เขาจะทำหลังคาเขาไปซ่อมหลังคาให้
อ๋อ ซ่อมหลังคา
พ่อแม่เขา
คนที่เอื้อยเช่าบ้านอยู่นะจ๊ะ จะไปซ่อมหลังคาให้พ่อเขา
อืม
เลยคุณจรก็ติดไป
เขาไปด้วย
กับเขาด้วย
เขาไปด้วยเลย
เอาไปด้วยเลย
จ้ะ อันนี้ก็มีปูนะเก็บปูไปดอง
อืมจ้ะ
ส้มตำไหม
น้องตีเก็บยังไงปู
ไม่เอาหรอกมันเล็ก นี่เด้อยู่ข้าง
อ๋อจีจับเอาเลยนะ
อันนี้ แต่หนูดูก่อนมันมีไหมลูกชายหนูชอบมาจับ
อ๋อต้องเปิดมันใช่ไหม
อือฮึ แต่มันตัวไม่ใหญ่หรอกตัวเล็กๆ เก็บหอย
ดูไปที่นู้น
เยอะมาก น้ำมันขึ้นแล้วพี่น้อง
จ้ะ เดี๋ยวเริ่มขึ้นแล้ว สุสานห้อยสุสานห้อย
เมื่อก่อนหนูก็เก็บสาหร่ายตรงนี้แหละ
อ๋อ กินดีมากเลยนะมันตีสลาย เขาเอาไป ทำยา สุสานห้อย นกเล่นน้ำอยู่ เยอะมาก เยอะมากเยอะมาก เห็นแต่น้องตีเก็บนะคะนี่ค่ะได้เก็บเองแล้วค่ะ ยังไงคะ
เก็บเองสะใจไหมล่ะ
เก็บเองแล้วค่ะสะใจค่ะ พอยังคะเอาอีกปะ
ไปอีกหน่อยนึง
เอาอีกหน่อยจ้ะ ลานตาไม่รู้จะไปทางไหนเลย
เยอะไปหมดเลย อันนี้มันเรื่องเยอะหมด มันจะไม่ เดี๋ยวจะลองกัน มันจะช่วย
เราก็เอาน้ำในทะเลนี่แหละตีโชคดีมากเลยได้อยู่ตรงนี้ <laughs> มีทุกอย่างมีทั้งหอยมีทั้งเห็ดเยอะไปหมดผลไม้ ป่าผักเผือกผลไม้ <sighs> อยากย้ายมาอยู่นี่เลย <laughs> ย้ายมาอยู่กับน้องตีเลยเดี๋ยวนี้ สวยมากสวยมาก สวยๆ มันเป็นถิ่นเลยเนาะ
ไอ้สวีเดนมันมีเยอะขนาดนี้ไหม
อะไรคะ
นี่แหละหอย mussel นี่มีไหม
สวีเดนหรือเดนมาร์ก
เอ้ยเดนมาร์กค่ะจริงเหรอ
ไม่แบบนี้ไม่หมดเลยเหรอ
มันเยอะไม่รู้จะเก็บตรงไหนแหละ ไปจ้ะไปล้างกันเนาะ พอแล้ว
ล้างแล้วเหรอ แม่เดี๋ยวพี่ล้างครับ
ไป
พี่ล้างตรงไหน
นู่นนู่นนู่น ข้างบน
หมัดด้วยนะพี่เหรอ หมัด ไปช่องพี่ ตรงนี้มั้ง
ไม้มือสั่นเหรอ แล้วอุ้ยเดี๋ยวนู่นไปล้างตรงนู้น นู่นนู่นข้างหน้าแล้วนู่น
โอเค เปิดแล้ว
ดูหอย หอยตรงนี้ใหญ่มากเลย
น้ำออกก่อน
ไปล้างตรงนี้ก็ได้แต่ข้างนั้นได้ลงไปแล้ว ได้ <laughs> ลงไปแล้วก็ล้างไปตรงนั้นแหละ
ล้างให้
สวยวิวก็สวยโอ้สวยมากเลย สวยมากจ้า
อ่า
เอา <laughs> ช่างมันเถอะ กล้องพี่ถ่ายสวยเนาะ สีมันสวยจังเลย
เราไปซื้อโทรศัพท์เขาบอกว่า มัน
แกะ
เป็นไอ้นี่เลยใช่ไหม
เอา มันไม่ไป <laughs> แกะพี่น้องแกะ กินหญ้ามันเข้ามาได้ยังไงไม่รู้นะคะ
เนาะมันกระโดดเข้าไป
หรือว่ามันโดดนะมั้งมันไปตอนที่มันน้ำมันลงนะ
สงสัยมันเดินอ้อมมาปะ
แล้วมันจะเข้ากลับบ้านได้ไหมเนี่ย
อยู่นะ
เราต้องรอให้น้ำลงก่อน
โอเคจ้ะล้างกินน้ำ
มันสะอาดหรือยังจ๊ะ พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวเราก็ไปล้างนู่นน่ะ
แล้วไปจังแช่น้ำอยู่ดีนั่นแหละ
ไป
เราจะบ๊ายบายคลิปต่อ
คลิปนี้ก็ขอจบ จบ แล้วก็ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจ็บจนอย่าป่วยอย่าไข้นะคะคลิปสั้นๆค่ะ
จ้า